ยูจิออกมาแบบนี้แล้วเขาจะตายเร็วหรือเปล่าดีจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับการปรากฏตัวออกมาของยูจิใน spoil ที่เราทำลงไปเมื่อวานนี้นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับผมเพราะว่ารอการกลับมาของพระเอกนะครับผมที่จะเข้ามาสู่โลดแล่นในสนามรบเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับแล้วก็ออกมาโดยที่ทำมือเป็นเหมือนกับมือของสุคุนะใช่ไหมคือมีเล็บยาวขึ้นมานะครับคือคล้ายๆมืออสูรนั่นแหละแต่มีพี่ๆหลายคนเนี่ยเม้นเข้ามานะครับซึ่งผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปพิมพ์เม้นพูดคุยด้วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบว่าคาดหวังในตัวยูจิมากๆนะครับแล้วก็กลัวว่าอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตกหล่นคอมเมนต์ใครนะครับหรือว่าไม่ได้ตอบของพี่ท่านไหนเนี่ยขออภัยด้วยนะครับแต่เมื่อวานตอบเยอะอยู่นะซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ายูจิเนี่ยจะออกมาในช่วงท้ายนะครับของตอนที่ 238 นะครับผมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุคุนะเนี่ยเก็บฮาจิเมะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือยืนเท่ๆแล้วหลังจากนั้นอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยมันก็ได้แตกลงใช่ไหมพอมันแตกปุ๊บฮาคาริก็ล่วงลงมานะครับพอฮาคาริล่วงลงมาเนี่ยมันไม่เพียงแต่ฮาคาริกับอุราอุเมะเท่านั้นนะครับผมที่มามันมียูจิแล้วก็ฮิกุรุมะนะครับผมที่มาเสริมในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งสุคุนะเนี่ยพอเห็นยูจิก็ด่าไปก่อนเลยนะครับว่าแกจะมาทำไมแล้วแกมาเนี่ยแกคิดว่าแกเนี่ยจะทำอะไรได้หรอนะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงนะครับผมแล้วก็บวกกับมีการคาดหวังในตัวยูจินะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากสิ่งที่พี่ๆที่เข้ามาดูในช่องเราเนี่ยคาดหวังก่อนนะครับผมคือต้องบอกแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยคาดหวังว่ายูจิมาถึงเนี่ยต้องกางอาณาเขตเลยนะครับแล้วก็คาดหวังว่ายูจิเนี่ยอาจจะมีอาณาเขตนะครับที่สามารถปิดผนึกสุคุนะนะครับผมให้มันสมกับเนื้อเรื่องที่ว่ามหาเวทผนึกมารนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะครับที่หลายคนคาดหวังในตัวยูจิใช่ไหมว่ามาเนี่ยมันจะต้องหวังผลนะครับผมแล้วก็มีการคาดหวังไปถึงตัวของฮิกุรุมะด้วยที่เขาจะสามารถนะครับผมสู้กับสุคุนะได้เพราะว่าเขามีเทคนิคคำสาปนะครับผมที่เป็นการกางอาณาเขตแบบศาลพิพากษาของเขานะครับแล้วก็จะสามารถยึดพลังงานคำสาปของสุคุนะได้นะครับคือในศาลพิพากษาเขาเนี่ยจะไม่สามารถใช้ความรุนแรงได้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คาดหวังนะครับว่ามันพอจะเอาสุคุนะอยู่ได้บ้างนะครับผมซึ่งการคาดหวังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะนะครับแต่จะไปหนักในส่วนที่ว่ากลัวซะมากกว่านะครับกลัวว่ายูจิเนี่ยจะตายเร็วหรือเปล่านะครับแล้วก็จะตายก่อนเลยไหมนะครับหนึ่งเลยคือยูจิออกมาแบบนี้แล้วบวกกับสุคุนะเนี่ยพูดมาเกริ่นๆแล้วนะครับว่าเฮ้ยมาแล้วจะทำอะไรได้นะครับผมเหมือนกับตอนที่เขาพูดกับฮาจิเมะใช่ไหมว่าอย่าทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับผมคือมันพูดในทำนองแบบว่าตัวของสุคุนะเนี่ยมันไม่คิดจะแพ้ยูจิอยู่แล้วนะครับบวกกับว่ายูจิเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้เราเซอร์ไพรส์ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าอ่ะมาถึงแล้วจะจัดการสุคุนะได้เลยใช่ไหมขนาดโกโจเองเนี่ยหวังว่าจะจัดการได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ใช่ไหมและตอนนี้สุคุนะ กลับมาในร่างเดิมนะครับที่เรียกได้ว่าพอมีคนเนี่ยได้รับรู้นะครับวิธีการต่อสู้ของสุคุนะแล้วเนี่ยการจะเอาชนะเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆเพราะว่าการต่อสู้ของสุคุนะเองเนี่ยเรียกได้ว่าอิสระนะครับผมแล้วก็หลากหลายเนาะเพราะว่ามีถึง4แขนเลยนะครับผมคือ2แขนอิสระอีก2แขนเนี่ยก็ทำพิธีกรรมในการใช้วิชาคุณไสยนะครับปากก็มีอยู่2ปากคือปากจริงๆของเขาแล้วก็ไอ้ปากที่อยู่ตรงหน้าท้องนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ผู้ใช้คุณไสยหลายคนเนี่ยที่มาสู้กับเขาไม่ว่าจะในยุคอดีตหรือว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ร่วงกันไปตามๆกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็กลัวว่ายูจิเนี่ยจะร่วงหรือเปล่าออกมาเร็วแบบนี้นะครับผมทั้งที่ควรจะเป็นยูตะนะครับที่ต้องออกมาต่อจากฮาจิเมะใช่ไหมหลายคนกังวลตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยยังเหลือยูตะอยู่หรือว่าตัวยูจิเนี่ยจะออกมาเพื่อเดี้ยงเลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะรอดก็ได้นะเพราะว่ายูจิเองเนี่ยก็เป็นพระเอกเนาะจะมาเดี้ยงตอนนี้เดี๋ยวก็ไม่มันกันพอดีนะครับผมและส่วนยูตะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อวานนะครับอาจจะปูบทให้ไปเจอกับเคนจาคุก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าจะให้ยูจิไปเจอเคนจาคุมันก็ดูยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมพระเอกไปเจอกับว่ารองบอสหรือว่าอาจจะเป็น last boss ในอนาคตเราก็ไม่รู้เนาะแต่ตอนนี้มันยังเป็นรองบอสอยู่นะครับเพราะว่าสุคุนะถือว่าแข็งแกร่งที่สุดนะครับผมก็เลยต้องจัดยูจิมาเจอกับสุคุนะนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามกันนะครับว่ายูจิเนี่ยจะเดี้ยงเร็วหรือว่าจะเดี้ยงช้าหรืออาจจะไม่เดี้ยงเลยนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราสังเกตเห็นไหมคนที่มาสู้กับสุคุนะเนี่ยส่วนใหญ่มักจะฉายเดี่ยวออกมาคนเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโจฮาจิเมะอะไรแบบเนี้ยก็จะออกมาคนเดียวนะครับแต่น่าจะเป็นการวิเคราะห์กลั่นกรองกันมาแล้วนะครับจากฝั่งของพระเอกว่าถ้าออกมาคนเดียวเนี่ยเอาสุคุนะไม่ลงแน่นอนนะครับก็เลยครั้งนี้เนี่ยปล่อยออกมาคู่เลยนะครับผมคือทางด้านตัวของฮิกุรุมาแล้วก็ยูจินะครับก็หวังว่าจะให้รอดเนาะแล้วก็หวังอยากจะเห็นอาณาเขตหรือว่าพลังงานคำสาปหรือว่าพลังงานคุณไสยใหม่ๆของยูจิด้วยนะครับบวกกับว่าไอจุดสังเกตตรงมือเนี่ยมันจะเป็นจุดบอกหรือเปล่าว่าตัวของยูจิเนี่ยจะสามารถใช้วิชาคุณไสยของสุคุนะได้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูกันแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมที่พี่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะครับแต่เป็นไปในเชิงตลกเนาะอันนี้เราพูดคุยกันหน่อยละกันซึ่งมันจะเป็นเรื่องของฮาจิเมะนะครับที่หลายคนเนี่ยก็คาดหวังกับไอ้เจ้าเนี่ยพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอยู่ระดับ top นะครับในสมัย 400 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้อะพูดอย่างเงี้ยก็ไม่น่าอายนะครับผมสำหรับฮาจิเมะซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยฮาจิเมะเนี่ยสู้สุคุนะแล้วเนี่ยมันน่าจะสักประมาณ2ตอนหรือว่า3ตอน4ตอนอะไรแบบนี้ใช่ไหมโดยส่วนตัวเนี่ยผมกะไว้ว่า3ตอนร่วงนะครับแต่นี้2ตอนร่วงหลายคนก็เลยแซวแบบว่าสมกับเป็นเทพสายฟ้าจริงๆนะครับไปเร็วมาเร็วซะจริงๆเลยนะครับแล้วก็วิชาคุณไสยหรือว่า วิชาที่เขาเก็บเอาไว้ใช้กับสุคุนะเนี่ยหลายคนค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับเพราะว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยอลังการแล้วก็ไม่ค่อยสมกับที่เขาแบบว่าคุยเอาไว้นะครับว่ามันเป็นวิชาคุณไสยที่แบบเตรียมไว้สู้สุคุนะนะครับผมมันยังไม่ได้โชว์ถึงอาณาเขตเลยด้วยซ้ำว่าฮาจิเมะเนี่ยใช้อาณาเขตได้หรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าอัจฉริยะอย่างฮาจิเมะหรือว่าเก่งๆแบบนี้เนี่ยใช้ได้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ใช้เนาะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้หลายคนเนี่ยผิดหวังมากๆนะครับสำหรับฮาจิเมะเนาะที่หลายคนเนี่ยอยากจะรอดูนะครับว่าอาณาเขตของฮาจิเมะเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้เห็นซะได้นะครับผมตายซะก่อนนะครับตรงนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็จบไปแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยมาโฟกัสที่พระเอกของเราว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับพี่ๆบางคนเนี่ยอยากให้ตัวของยูจิเนี่ยจับสุคุนะแดกทั้งตัวเลยนะครับผมตรงนี้ก็ dark เกินนะครับผมก็ไล่กินแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ท้องแตกตายกันพอดีนะครับผมตัวสุคุนะเนี่ยมันยิ่งใหญ่ๆอยู่ด้วยใช่ไหมอันนี้เนี่ยเราคอยกันละกันนะครับว่ายูจิจะเอาชนะสุคุนะแบบไหนและจะตามที่พี่ๆหลายคนคาดไว้หรือเปล่าว่ายูจิเนี่ยอาจจะมีโอกาสตายนะครับผมแต่ไม่แน่นะว่าจะตายตอนไหนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รอดูนะครับเพราะว่ามันมีบางคอมเมนต์ที่ผมเห็นนะพี่บางคนเนี่ยคือคาดการณ์เนี่ยถูกมาตั้งแต่แบบว่าแรกๆเลยนะครับผมอย่างในกรณีของโกโจอย่างเงี้ยก็มีพี่ๆบางคนเนี่ยคาดการณ์แบบถูกเลยนะแบบว่าโกโจถึงจะมองว่าดูได้เปรียบจะดูแบบว่าเหนือกว่าสุคุนะยังไงนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีโอกาสแพ้สุคุนะสูงนะครับหลายคนเนี่ยก็คาดการณ์ถูกมากนะครับเพราะว่าสุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นใช่ไหมมันก็แพ้จริงๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังตามที่เอาแบบว่าเราตามไม่ทันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็ไม่กล้าฟันธงนะว่ายูจิจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับผมหรือว่าจะเสียชีวิตหรือว่าจะรอดนะครับพี่ๆก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบจริงจังดูก็แล้วกันนะครับผมแต่ไม่ต้องแบบว่าจริงจังมากนะเอาแบบว่าแนวความคิดก็พอนะครับเพราะว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยอาจจะแบบว่าแสดงความคิดเห็นกันไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นคลิป spoil ไงแล้วมันก็มีจุดที่พี่ๆหลายคนเนี่ยอยากจะพูดคุยหลายจุดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นจุดของฮาจิเมะนะครับแล้วก็ไหนจะเป็นจุดที่สุคุนะในอดีตนะครับที่เคยแบบว่าโค่นล้มนะครับผมหน่วยแบบว่าเจ๋งๆของตระกูลต่างๆนะครับแล้วก็มาในจุดของยูจิด้วยนะครับคือมันมีแบบว่าหลายประเด็นให้เม้นนะครับผมเลยมองว่าพี่ๆบางคนอาจจะไม่ได้เน้นไปในเชิงของยูจิมากนะครับคือเน้นแค่แบบว่าเป็นจุดๆไปนะครับแต่เราเปิดคลิปนี้มาแล้วเนี่ยคืออยากจะให้เม้นแบบว่าแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลยนะครับแบบเน้นไปที่ยูจิเลยนะครับไม่ต้องไปวอกแวกกับจุดอื่นเลยใช่ไหมน่าจะมีความเห็นดีๆจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยโผล่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าก็มีหลายเม้นแล้วที่เรามองว่าความคิดพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็ดีค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วพอมาตามไล่ดูเนี่ยก็คือเหมาะสมแล้วก็สมเหตุสมผลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเรียกได้ว่าผมเคารพกับคอมเมนต์พวกนั้นมากๆนะครับผมเพราะว่าเราสามารถมากระจายนะครับผมให้กับคนอื่นได้รับรู้นะครับแล้วก็แบบว่ามาพูดคุยกันต่อได้อีกด้วยนะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันละกันแล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับถ้า ใครชอบเสื้อแนวนี้นะครับหรือว่าลายแบบนี้เนี่ยสไตล์นี้ก็ลองทักมาที่เพจได้นะครับมาคุยเรื่องไซส์เรื่องราคากันได้ ซึ่งสำหรับวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย